15 พฤษภาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิต ยงใจยุทธนะครับปีนี้ก็อายุครบ 85 ปีครับ
ค่ะ
ล่าสุดนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เตือนว่าการเปิดบ้านอวยพรของพลเอกชวลิตนั้นอย่าทำอะไรให้เกิดกระแสครับ
ดีเขาก็ไม่ทำไม่ทำก็
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีพลเอกชวลิต
ทำไมตำรวจทำไม่ได้ตามกฎหมายเมื่อมีคนตำรวจถ้าเกิด
ยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีเตรียมเปิดบ้านพักให้ประชาชนเข้าอวยพรในเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบอายุ 85 ปีในวันนี้นะครับว่าเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ให้ความเห็นไปแล้วถ้าเปิดบ้านเพื่ออวยพรวันเกิดก็ไม่มีใครไปยุ่งสามารถทำได้แต่ถ้าเปิดบ้านเพื่อให้เกิดกระแสอะไรต่างๆก็ไม่ควรให้เกิดขึ้นครับ
ดูแลดีเขาก็ไม่ทำ
ด้านพลโทพิรัตน์ สวามิวัฒน์นายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำตัวพลเอกชวลิต ยงใจยุทธระบุว่าพลเอกชวลิตยืนยันที่จะจัดงานวันคล้ายวันเกิดแบบเรียบง่ายธรรมดาเพราะถือว่ายังมีบารมีครับผู้คนที่นับถือก็ต้องไปมาเพื่อร่วมอวยพรและไม่ได้เป็นการชุมนุมทางการเมืองซึ่งพลเอกชวลิตยังฝากบอกด้วยว่าจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนตามปกติไม่ได้แถลงข่าวอะไรอย่างที่เข้าใจฉะนั้นไม่ต้องระแวงขอให้สบายใจได้ครับ